ซูชิปลาทู ก่อน
ปากเสียงเหรอปากแค่ซูชิปลาทูเหรอ
ก่อนเฮาสิ กันเฮาเอามาทอดก่อนครับพี่น้อง โอเคครับ นี่ จะทำปลาทูฉู่ฉี่ กินบ่สิกินหยัง ฮะ สิกินหยัง อันนี้แล้วเลยแบ่งกันได้เลย เดี๋ยวไม่ยาดาแล้วเลยชิมมันดูเลย ปลาทูกระเทียม ห้าโต ข้างนอกสามทางในสองข้างในสองข้างนอกสาม แบ่งกันกิน ไม่ได้เลย ทำบนท่านในสิ้นเลย
ปลาทูกระเทียม ปลาทูกระเทียม
เดี๋ยว รอก่อนครับพี่น้องรอปลาทูสุกก่อน แล้วเราก็จะไปหาเตรียมเครื่อง อ๋อก็สิสุกเลยครับพี่น้อง
มันไม่เป็นไร นะ อะไร
ก็สิสุกแล้ว
เอ๊ะเอาละ
สุกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำชูชีครับผมพี่น้อง
ไม่มีสัญญา
เฮ้ยใส่ ฮะ บ่ไรโน่โน่ บ่เอาทองปลอมบ่เอาเอาทองแท้ เอาทองแท้มานะ
บอกที่อาจารย์เลยแล้วว่า
เอาของแท้
ครับผม ผมจะให้มันออกเชื้อหวานๆหน่อยหนึ่งครับผม
เอาซื้อแล้วเอาซื้อแล้ว
ชูรส
เออ
น้ำตาลรสดี
ไม่ได้สื่อใจ
ของแท้เอาอยู่ของแท้เอาบอของเจ๊เอาอยู่
น้ำปลาครับ
ยังบ่ยอมบอก
ว่ากูเอาของเจ๊เอาใส่ของเจ๊
นะ นะบอกแน่นะ นะบอกแน่แน่
เฮ้ยมาเบิ่ง ผมที่เลยวะ ที่ได้บ่
วันที่30 30
ว่าจะบอก
เออ นี่วันที่ 1ที่ 2มันไปซื้อหยุดงานเอง ไปพามันไปซื้อ
เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปลาดกันได้บัดนี้
บอกในน้ำ
หยุดงานก็จะไปซื้อ
เดี๋ยวเราก็จะไปราดกันครับพี่น้อง อันนี้เฮาแล้วแหละเฮาก็เอากุ้งมาจากเอาปลามา
ละใส่ภาษาเนี่ยละ แม่
จัดจานก่อน
กินฮอดเจ้าแม่ เฮ็ดหยัง
น่ะ รอรออีกแล้ว
กินข้าวกับหยัง
นี่
เป็นคักแท้ ไอโฟนมาซื้อไอโฟนแม่
นี่ครับพี่น้อง
บอกอีแม่เฮ็ดงาน
เนี่ย ว่าจะเอาเลยนะ
เรียบร้อย
กระดาษอยู่ซื้อยังไงแล้ว
นี่
นะ
โอ้ยโฟนบางมาเนี่ยอันไอโฟนโอ้งามมาเชื่อว่ะ โอ้ได้ว่าตัวใดตัวใดดีบ่ดีเออตัวนั้นก็ยังได้อยู่ว่ะ
เปลี่ยนหูขี่30หู
ได้ปีแล้วบ่เฮ็ดเอ้ย
มาลาดครับพี่น้อง
แม่มาแล้ว
นี่
บ้า
แม่เลย
ไม่แป้ง
มีกับยาแน่
กูยอม
บ่มีหยัง
เอาสิซื้อดอกมา
หมูสับ
เฮ็ดแล้ว ซื้อมาใส่แล้วสร้างเขาก็ได้ เอาไปซื้อมาใส่แล้วเรา ยังจะให้
เสียค่าเค็มไป
เออได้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 
มันจะเมียเมื่อเลิกเนี่ย
นะ ลูกน้องมีอะไรลูกน้อง
เมียเฮียแก้วอ่างโอ้
ภาษาไทยมันมีอะไรลูกน้อง
แล้วล่ะครับพี่น้องอันต้นนี้ก็ดี
อะไร
ซูชิปลาทู สดครับพี่น้อง
ใช่เป็นอยู่บ่เป็นหาแสงนะ
ซูชิปลาทูสดครับ คือสิบ่ได้กินให้เบิ่งดอกครับตอนนี้ก็ดี คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
พ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับผม
เฮ็ดหยังลูกพี่